ไม่ได้ชอบเลยนะมาเรียกเจ๊เนี่ย
ขอโทษจ้ะเจ๊อุ๊ยคุณพี่คนสวย เจ๊เอาราดหน้ามีกรอบจานหนึ่งจ้ะ
เรียกใครว่าเจ๊ยะ ไม่ได้ชอบเลยนะมาเรียกเจ๊เนี่ย
ขอโทษจ้ะเจ๊อุ๊ยคุณพี่คนสวย เอา ราดหน้ามีกรอบจานหนึ่งจ้ะคุณพี่
งั้นไปนั่งรอเลยเห็นไหมกำลังแต่งหน้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้
จ้าจ้า
ไปนั่งรอเลย เรียกจงเรียกเจ๊ ผมทรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้ปิดร้านไปทำสีใหม่ดีกว่า จะได้สวยเลิศ
สวัสดีค่ะคุณพี่คนสวย
โอ้ย พูดจะถูกใจเชีย
หนูชื่อปานะคะ คุณพี่คนสวยชื่ออะไรอะคะ
พี่อะ พี่ชื่อเมียวดีจ้ะ อ๋อพี่จำได้แล้วที่เมื่อวานมากินข้าวที่ร้านพี่ใช่ไหม อืมแล้ววันเนี้ยจะกินอะไรล่ะจ๊ะ
วันนี้หนูกินข้าวมาแล้วอะค่ะ
อ้าว แล้วเข้ามาในร้านทำไมล่ะเนี่ย
ใจเย็นๆนะคะ คุณพี่คนสวย พอดีว่าหนูอะแอบเห็นรัศมีความสวยของคุณพี่อะค่ะ
โอ้พี่สวยขนาดนั้นเลยเหรือเนี่ยพูดจาปากหวานเชียว ว่าแต่วันเนี้ยมีอะไรจะแนะนำพี่เหรอจ๊ะ
หนูอะจะมาเนรมิตหน้าคุณพี่ให้เต่งตึง
พี่ต้องทำยังไงบ้างอะจ๊ะ
ส่วนเรื่องเนรมิตความสวยเนี่ยถ้าอุปกรณ์ที่จะเนรมิตความสวยให้คุณพี่อะค่ะ
โอเคล่ะคุณน้อง ถ้าอย่างนั้นน่ะคุณพี่มัดจำเลยนะคะ แล้วว่าแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณน้องต้องเข้าไปทำที่บ้านคุณพี่เลยนะคะ
โอเคค่ะอ่าไม่ทราบว่าคุณพี่สะดวกโอนหรือจ่ายเงินสดดีคะ
เงินโอนแล้วกันนะเดี๋ยวสักครู่นะ
สแกนได้เลยค่ะ
สักครู่ค่ะ
สแกนเลยค่ะ
ไปยังไปยัง
เข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะพี่ จ่ายมัดจำไปแล้วนะ
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วก็อย่าลืมล่ะพรุ่งนี้ พี่ต้องสวยเป๊ะเวอร์รักที่สุด
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
พี่เมวดีจ้าเอาข้าวกะเพราหนึ่งจานจ้ะ
นี่เธอไม่เห็นเหรอจ๊ะว่าฉันปิดร้านวันเนี้ย
อ้าวพี่จะปิดร้านไปไหนอะปกติพี่ไม่เคยปิดร้านเลยนะ
วันนี้ฉันปิดร้านฉันจะไปทำสวยจ้ะ เก็บความหวังดีของเธอไว้กับตัวเองเถอะอย่า ว่าแต่วันนี้กลับไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมากินแล้วกัน ตรงนี้เลยจ้ะตรงนี้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่ไปนั่งรอตรงนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณพี่จะไปหาน้ำหาท่ามาให้คุณน้องปลานะคะ
ค่ะ
รอตรงนี้เลย
พี่
จ้า น้องปลา
ขอบคุณค่ะ
อืม น้ำนะจ๊ะ
คุณพี่พร้อมจะทำสวยหรือยังคะ
พร้อมแล้วสิพี่อะพร้อมนานแล้วแหละ น้องปลา พี่สวยยังเนี่ย น้องปลา หายไปไหนแล้ว อ่ะ หายไป อ้าว แล้วทำไมมันโล่งๆอ่ะ แหวน กำไล ฮะ สร้อยคอ อ้าว ทำยังไงแล้วเนี่ยหายไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยทำไงแล้วเนี่ย โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยอะไรเนี่ยหายหมดเลยอ่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ทำยังไงดีล่ะเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยมีใครพอจะช่วยได้ไหมอ่ะทำยังไงดีเนี่ย
เป็นไรคะพี่ พี่เมื่อกี้เป็นอะไรคะค่อยๆพูดนะคะพี่
ไม่รู้อ่ะ
ตายแล้ว พี่
มีอะไรกันหรือเปล่าครับเสียงดังโวยวายเลยอะ
พี่เมย์สวัสดีค่ะพี่โดนตกทรัพย์ไปค่ะพี่ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์แหวนเงินทองอะไรเนี่ยหมดเลยค่ะพี่เราขโมยไปค่ะพี่ ทำยังไงดีอะ
เรา พี่จะทำยังไงดีเนี่ยถ้าลูกรู้นะมันก็ต้องด่าพี่แน่ๆเลยอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมครับที่มาหลอกเจ๊อะ
เออใช่ใช่นางคนนี้แหละนางตัวดีคนนี้แหละว่าแต่ว่าเธอรู้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหเจ๊ก็ผู้หญิงคนนี้นะสิครับ ทำทีจะเป็นเนรมิตความงาม หลอกเหยื่อให้นอนแล้วก็ทำโน่นทำนี่ ตอนนี้นะครับ หลอกเหยื่อไปหลายคนแล้วนะครับ ตอนนี้ยังตามจับไม่ได้เลยนะครับ
แล้ว แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยก็มันเอาไปหมดแล้วโทรส่งโทรศัพท์ สร้อยแหวนนาฬิกา หมดเลยอ่ะ
เป็นยังไงล่ะคะพี่พลอยอ่ะเตือนแล้วพี่ก็ไม่ฟังเลยอ่ะแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงเห็นไหมเนี่ย พวกมิจฉาชีพอ่ะมันมักจะมาในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ มาหลอกเหยื่อที่แบบไม่พอใจในตัวเองแบบพี่เนี่ย พอเหยื่อติดกับนะมันก็ขโมยของออกไปแบบนี้หมดเลยอ่ะ ทีเนี้ย ทีเนี้ย พี่ได้บทเรียนแล้วนะคะ แล้วก็จำไว้จะได้ไม่ต้องโดนอีก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร